ข่าวลืออันประหลาดนั้นหมออังเดร เยฟิมิช ลากิน เป็นที่ประหลาดพิกลต่างจากคนอื่น เล่ากันว่าเมื่อตอนยังเด็กเขาเคร่งศาสนามากถึงขนาดเตรียมตัวเพื่อที่จะถือบวชพอจบการศึกษาชั้นเตรียมในปี 1863 เขาตั้งใจที่จะเรียนต่อที่สถาบันเทววิทยา แต่พ่อของเขาซึ่งเป็นหมอทางผ่าตัด ห้ามปรามและประกาศเด็ดขาดว่าจะตัดหางปล่อยวัดทันที ถ้าเขาจะถือบวชเพศบรรพชิต จริงเท็จแค่ไหนข้าพเจ้าก็ไม่รู้ แต่มีคำสารภาพจากปากหมออังเดเอง หลายครั้ง ที่หลุดออกมาว่าโดยธรรมชาติแท้ที่จริงแล้วหมอไม่ได้ตั้งใจที่ จะศึกษาเล่าเรียนมาทางนี้แต่อย่างใด ไม่ว่าจะเป็นมาอย่างไรก็ตามแต่เขาก็เรียนหมอจนจบ และไม่ได้บวชเรียน ไม่ได้แสดงความ เลื่อมใสแรงกล้าใดๆ ต่อความคิดอันเดิมเมื่อจบเป็นหมอใหม่ๆ เหมือนกับที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้ หมอเป็นคนรูปร่างหนาหน้าหยาบเหมือนกับชาวนาไว้เครา ผมเหยียด มีท่าทีหยาบ และค่อนข้างงุ่มง่ามเทอะทะ เหมือนกับคนเมาอยู่ตลอดเวลา หรือไม่ก็เหมือนเสมียนโรงแรมตามทางหลวง บนใบหน้าแลเห็นเส้นเลือดเป็นสีน้ำเงิน ตาเล็กจมูกแดงเนื่องจากเขาเป็นคนสูง ไหล่จึงกว้าง และมือตีนใหญ่ถ้ามองดูกำปั้นแล้วคล้ายกับว่า ถ้าได้ต่อยตีใครสักคนคนนั้นก็ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเลยทีเดียว แต่ทว่าเวลาเขา เดินเขากลับค่อยๆย่องก้าวอย่างระมัดระวังและทำตัวรีบ ถ้าต้องเดินสวนทางไม่ว่ากับใครก็ตาม ตรงทางเดินแคบๆเขาจะเดิน แอบเลี่ยงเปิดทางให้แล้วแทนที่จะเอ่ยเสียงต่ำทุ้มๆอย่างที่ใครคาดกันเขากลับกล่าวคำขอโทษทีเถอะด้วยเสียงสูงแผ่วเบา หมอมีปุ่มก้อนบวมตรงคอซึ่งทำให้เขาสวมเสื้อคอปกแข็งไม่ได้ จึงใส่แต่เสื้อลินินบางๆหรือไม่ก็ผ้าฝ้าย กล่าวโดยส่วน ทั้งหมดแล้วเขาแต่งตัวไม่เหมือนกับหมอทั่วไปเลยเสื้อนอก ตัวที่เขาใส่นั้นใส่มาตั้ง10 ปีแล้วใส่เสื้อนอกตัวเดียวอยู่ถึง10 ปีถึงจะซื้อเสื้อผ้าใหม่จากร้านคนยิวแต่ก็มอซอและยู่ยี่เหมือนกับตัวเก่านั่นแหละไม่ว่าจะตรวจคนไข้ กินข้าวหรือไปเยี่ยมเยียนใครต่อใครก็ตัวเดียวกัน ทั้งนั้นและทั้งนี้ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนขี้เหนียวหากแต่ว่าเขาไม่เอาใจใส่กับตัวเองเลยจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันต่างหาก เมื่อเขามารับตำแหน่งที่โรงพยาบาล สถานที่สถาปนา เพื่อบารมีของพระผู้เป็นเจ้านั้น โรงพยาบาลอยู่ในสภาวะที่เลวร้ายเหลือเข็ญ คนแทบหายใจไม่ออกเพราะกลิ่นเหม็นในตึก ตามทางเดินหรือแม้แต่ที่สนามหญ้าโรงพยาบาลพวกคนไข้นางพยาบาลและลูกหลานของคน พวกนี้นอนที่ตึกรวมกับคนไข้ พวกเขาบ่นว่าที่อื่นนั้นเต็มไปด้วยแมลงปีกแข็งแมลงตัวเล็กและหนู แม้แต่ตึกผ่าตัดก็ไม่ได้รอดพ้นจากการติดเชื้อโรคทางผิวหนังมีดผ่าตัดทั้งโรงพยาบาลมีอยู่เพียง2 อัน ส่วนเทอร์โมมิเตอร์แม้สักอันเดียวก็ไม่มีมันฝรั่งถูกเก็บไว้ในห้องน้ำผู้ดูแลแม่บ้าน และผู้ช่วยหมอล้วนแต่ เบียดเบียนคนไข้หมอคนก่อน หน้าที่อังเดรจะเข้ามานั้นมีคนพูด กันอย่างเปิดเผย ว่าเขาแอบขายแอลกอฮอล์ของโรงพยาบาล ซ่องสุมนางบำเรอทั้งนางพยาบาลและคนไข้หญิง ความโกลาหล อลหม่านที่ดำเนินมาก่อนหน้านี้ เป็นที่ซึมซาบกันดีทั้งเมืองและบางทีก็ถูกต่อเติมเสียจนเลยเถิดเกินความจริง ผู้คนต่างไม่ยินดียินร้าย บางคนมีทัศนะว่ามีแต่พวกชาวนาและกรรมกรเท่านั้นที่อยู่ในโรงพยาบาลเพราะพวกนี้จะไม่พอใจก็ไม่ได้ ในเมื่อที่บ้านของพวกเขาเหล่านั้นอยู่ในภาวะเลวเสียยิ่งกว่า แล้วพวกนี้ กินเหมือนนกได้เสียเมื่อไหร่ บางคนก็แก้ต่างว่า อาศัยแต่เมืองนี้โดยปราศจากการอุดหนุนจากแซมโตสโรงพยาบาลก็คงไปไม่รอด มีตั้งอยู่ ค่อยยังชั่วถึงไม่ใคร่ได้ความก็ตามทีอีกประการหนึ่งที่แซมโตสก็ไม่มี โรงพยาบาลแห่งอื่นที่ไหนเลย หลังจากตรวจตาดู โรงพยาบาลจนทั่วแล้วอังเดก็ได้ข้อสรุปว่าที่นี่เป็นสถานที่ซึ่งศีลธรรมเสื่อมทรามอย่างยิ่ง ทั้งยังเป็นผลร้ายเหลือ ขนาดต่อสุขภาพของชาวเมือง ถ้าหากให้เขาออกความเห็นเพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามอำเภอใจ ให้สมควรแก่เหตุแล้ว ทางที่ดีที่สุดเพื่อให้ทุกอย่าง จบลงด้วยดีก็คือปล่อยคนไข้ทั้งหมดแล้วปิดโรงพยาบาล แต่เขาคิดย้อนกลับว่าลำพังความต้องการของ คนคนเดียวหาเพียงพอไม่ ทั้งยังใช้การไม่ได้เพื่อความชั่วร้ายเลวทราม มันพ้นจากที่แห่งหนึ่ง ไปมันก็ย่อมยักย้ายไปที่อื่นคงได้แต่ต้องรอ ให้มันมลายสูญด้วยตัวของมันเอง นอกจากนั้นเมื่อประชาชน เขาร่วมกันจัดตั้งและสร้างมันขึ้นมาก็แสดงว่าพวกเขาต้องการมัน ความเชื่อโชคลางสิ่งลามกหยาบคาย และสิ่งที่น่าชิงชังรังเกียจที่เป็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เพราะกาลเวลาที่ผ่านไปจะจัดระเบียบให้ สมเหตุสมผลด้วยตัวของมันเอง เหมือนกับปุ๋ยหมักเหม็น ไม่ช้าก็กลายเป็นดินดำไม่มีสิ่งใดในโลกที่ดีงามไปเสียทั้งหมดถ้าปราศจากความเลวร้าย ตอนเริ่มแรกเสียแล้ว เมื่ออังเดรลงมือทำตามหน้าที่ เท่าที่เห็นกันเขาไม่ค่อยใส่ใจในเรื่อง ความปนเปยุ่งเหยิงในโรงพยาบาล เพียงร้องขอไม่ให้ผู้ดูแลหรือนางพยาบาล อาศัยหลับนอนในตึกคนไข้ ติดตั้งหิ้งสำหรับเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ พวกคนทำงานทั้งหมดและ โรคผิวหนังยังคงดำรงอยู่เช่นเดิม อังเดยกย่องเรื่องสติปัญญาและความซื่อสัตย์สุจริตอย่างแรงกล้า แต่ขาดความเข้มแข็ง เพียงพอที่จะเชื่อมั่นในสิทธิ ของตน ในการกระทำตามความต้องการ ของตัวเอง เขาไม่มีความสามารถที่จะออกคำสั่งเลย ไม่ว่าจะเป็นการห้ามหรือการยืนยันใดๆ